สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราก็เจอเห็ดเดนมาร์กอีกแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะ สวยไหมคะ เดี๋ยวนี้ด้วยก็สวย แล้วเห็ดเล็กๆเท่านี้ก็สวยแต่ไม่มีพิษด้วยนะคะ
อันนี้เขาเรียกเห็ด ชื่อเห็ดอะไรคะ
ชื่อเห็ด
อันนี้เห็ดคันตาเรลค่ะ
เห็ดคันตาเรลแล้วอันนี้มันก็เห็ดเดนมาร์ก
เห็ดผึ้งหวานเดนมาร์กค่ะ
เห็ดผึ้งหวานเดนมาร์ก
อืมอร่อย
อ๋อ มาทำมาจากผึ้งนะ
อืม
เป็นน้ำผึ้ง
อืม
เป็นน้ำผึ้ง
ตุมุติมีสวยนะลูกนะ
ตูมูติมิ
เอามาจากไหนคะ
ตูมูติมิ อันนี้มันคือตูมูติมิ
เอามาจากไหนคะ
เอามาจากคุณยายกันค่ะ
ขอบคุณคุณยายกันยังคะ
ขอบคุณค่ะคุณยายกัน ขอบคุณมากๆเลยนะคะตูมูติมิมันนี่ค่ะตูมูติมิ
อืม ขอบพระคุณค่ะคุณยายกัน สำหรับเห็ดค่ะ
มันน่ารักมากเลยนะ
น่ารักยังไงลูก
น่ารักจนจะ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 อดทานไม่ไหวเลย
โอเคค่ะ
เอาเออหมายถึงเออ เออ น่ารักจนไม่อยากทานเลย
อืม
สงสาร